สนับสนุนโดยมากกว่าความผูกพัน ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันทุกวัน เพปทีน
อีซูซุดีแม็กซ์รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
สินเชื่อรถแลกเงินผ่อนแสนละ 59 บาท หนึ่งในผลิตภัณฑ์ของตั้งหลัก มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
กลับเข้ามาช่วงนี้ค่ะดูคดีที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านอยู่เจริญพื้นที่ของสน.บางเขนเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นรายงานตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะเป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านของกัปตันสายการบินไทยนะคะซึ่ง
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้รายงานเข้ามาในเวลา 5 นาฬิกาของวันนี้นะคะบ้านของกัปตันท่านนี้อยู่ในหมู่บ้านอยู่เจริญซอยพหลโยธิน 40 เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นลักษณะเป็นแฝดติดกัน 2 หลังไฟลุกลามจากชั้น 1 ขึ้นไปชั้น 2 รถดับเพลิงที่ไปเนี่ยกว่าจะควบคุมไว้ได้ก็ต้องใช้เวลาถึง 1 ชั่วโมงเต็มๆ
ครับ
ก็ได้รับความเสียหายทั้งหลังนะคะ เพื่อนบ้านนั้นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนประมาณ 4:40 บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามบอกว่าได้กลิ่นควันเหม็นคลุ้งเลยโชยมาพอออกมาดูเนี่ยก็เห็นว่าไฟไหม้แล้วที่บริเวณชั้นล่างของบ้านตรงกันข้ามก็ติดต่อเรียกรถดับเพลิงมาจากนั้นก็พยายามนำถังดับเพลิงเข้าไปช่วยแต่ว่าเข้าถึงตัวบ้านไม่ได้ค่ะเนื่องจากประตูรั้วเป็นเหล็กเอาลอยประตูเล็กก็ล็อกเอาไว้เพื่อนบ้านเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดดังจากด้านในครัวเป็นระยะระยะคาดว่าคงเป็นถังแก๊สแล้วก็ได้ยินจากบริเวณที่จอดรถด้วยจากนั้นก็เห็น กัปตันนะคะ ชื่อว่า คุณณรงค์ตันติจัตตนานนท์นักบินสายการบินไทยกับลูกชายเนี่ยกระโดดลงมาจากชั้น2ของตัวบ้านลูกชายของคุณณรงค์นั้นได้รับบาดเจ็บ เพื่อนบ้านก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าตัวของกัปตันณรงค์หลังจากกระโดดลงมาจากชั้น2แล้วเนี่ยกลับคว้าถังดับเพลิง
ครับ
แล้ววิ่งกลับเข้าไปในตัวบ้านอีกครั้งหนึ่งคาดว่าคงจะเข้าไปช่วยภรรยาที่ติดอยู่ในชั้น2แต่ปรากฏว่าตอนที่กัปตันณรงค์วิ่งเข้าไปแล้วเนี่ย คุณจงกลนีภรรยา ก็ได้กระโดดลงมาจากชั้น2ของตัวบ้านแล้วพอกระโดดลงมาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
อืม
คุณจงกลนีเป็นผู้อำนวยการการไฟฟ้านครหลวงบางเขนนะคะพอกระโดดลงมาเนี่ยขาหักแล้วก็กระดูก บริเวณด้านหลังนั้นได้รับความกระทบกระเทือนศีรษะแตกต้องเข้าห้อง ICU ไปอย่างด่วนเลยขณะที่กัปตันณรงค์วิ่งเข้าไปในตัวบ้านแล้วก็หายไปไม่กลับออกมาอีกหลังจากควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วเนี่ยตำรวจเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในก็พบว่ากัปตันณรงค์นั้นเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณบันได
ครับ ครับ
ที่กำลังจะขึ้นชั้น2นะคะ
ช่วงนี้อากาศแห้งนะครับค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟนะครับเพราะว่าเกิดเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะครับผมพามาดูอีกคดีหนึ่งครับในเรื่องของยาเสพติดนะครับหลังจากที่เจ้าที่ตำรวจเขาเข้าไปค้นบ้านของเครือข่ายค้ายาเสพติดปรากฏว่าเป็นบ้านเช่าของอดีตดาราดังนะครับคุณจริญญาหานรงค์หรือลูกตาลนะครับล่าสุดวันนี้ทางคุณจริญญาก็ได้ไปเข้าพบกับเจ้าที่ตำรวจโดยพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ทูปกระจ่างก็บอกนะครับว่าได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ทางคุณจริญญาก็ได้มีการนำเอกสารหลักฐานการเช่าบ้านมามอบให้กับเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ถือเป็นเรื่องดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อรูปคดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการเข้าให้ปากคำของลูกตาลครั้งนี้ก็จะทำให้เจ้าที่ตำรวจทำงานง่ายขึ้นแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเชิญตัวคุณลูกตาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทางวันนี้ตำรวจเองก็ได้มีการประชุมทีมเพื่อที่จะสรุปผลงานการทำงานที่ผ่านมารวมถึงการไปติดตามตรวจสอบรถของขบวนการค้ายาเสพติดที่มีการสวมป้ายทะเบียนปลอมนะฮะซึ่งขณะนี้ก็ทราบแล้วนะครับว่าทะเบียนรถจริงเป็นของใครแล้วก็มีบ้านพักอยู่ที่แถวแถวลำลูกกาปทุมธานีแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการติดตามนำเจ้าตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โดยคดีนี้คุณเฉลิมเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่พบใครเกี่ยวข้องก็ให้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดด้วยนะครับ
ค่ะ คุณเฉลิมเองบอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็อย่ามองว่าใครอยู่พรรคไหน
ครับ
ไม่เกี่ยวอย่าไปแกล้งจะเป็นเวรกรรมไม่ดีเสียหายต่อรัฐบาลด้วย
ครับ ปรากฏว่าหลังจากมีคดียาเสพติดก็มีประเด็นก็คือคุณจิรายุห่วงทรัพย์สสพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตแล้วครับว่าหลังจากมีบ้านเช่าเป็นของคุณลูกตาล
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของสสพรรคประชาธิปัตย์คุณเกียรติสิทธิอมร
ค่ะ
คุณจิรายุก็บอกว่าน่าจะมีการเข้าไปตรวจสอบเครือข่ายขบวนการค้ายาเสพติดว่าจะมีการเกี่ยวข้องกับนักการเมืองหรือไม่
ค่ะ
วันนี้คุณเกียรติสิทธิอมรนะครับก็ออกมาแถลงเรื่องนี้แล้วก็ออกมายืนยันครับว่าตัวของคุณจริญญาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดแล้วก็การที่คุณจิรายุเนี่ยออกมาพูดลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
เหมือนกับเข้าข่ายของการหมิ่นประมาทนะครับก็อยู่ในระหว่างการให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลถ้าหากคุณจิรายุยังพูดอีกต่อไปเนี่ยก็ต้องไปเจอกันในชั้นศาลนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าที่ผ่านมาคุณจิรายุคุณเกียรติสิทธิอมรจะทำงานร่วมกันเป็นคณะกรรมาธิการพาณิชย์แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะมาพูดโดยไม่มีหลักฐานนะครับ
ค่ะแหมผู้สื่อข่าวถามว่าถ้าคุณจิรายุไม่พูดแล้วแล้วมาขอโทษ
ครับ
จะดำเนินคดีต่ออีกไหมจะให้อภัยกันได้หรือเปล่านะคะปรากฏว่าคุณเกียรติก็บอกว่าไม่ต้องมาขอโทษเพราะชาตินี้คงไม่ต้องเผาผีกันแล้ว
ครับ ครับ
ว่าอย่างนี้เลยทีเดียว
ครับ
นะคะ วันนี้คุณสิรินพรมูลอุทกค่ะลงพื้นที่ในหมู่บ้านสัมมากร
ครับ
ที่ตั้งของบ้านเช่าของคุณลูกตาลนะคะหลังจากที่ตรวจพบยาเสพติดมูลค่ามหาศาลภายในไปคุยกับเพื่อนบ้านว่าก่อนหน้านี้ได้พบเห็นความผิดปกติใดๆคุยกับเจ้าหน้าที่ภายในหมู่บ้านแล้วก็คุยกับทางตำรวจด้วยนะคะว่าในฐานะเจ้าของบ้านเช่าที่หากว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเกิดขึ้นจะต้องรับผิดชอบไปด้วยหรือไม่
ครับ ครับ
ติดตามจากคุณสิรินพรค่ะ
ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่บ้านหลังหนึ่งค่ะซึ่งเป็นบ้านของอดีตดารานักแสดงท่านหนึ่งค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้มีการเข้ามาตรวจค้นยาเสพติดจำนวนมหาศาลค่ะมูลค่ากว่าพันล้านบาทวันนี้ดิฉันจะมาย้อนพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่โครงการค่ะรวมถึงเพื่อนบ้านว่าก่อนหน้านี้พบเห็นสิ่งผิดปกติอะไรบ้างค่ะ
ตอนแรกก็เห็นประกาศขาย
ค่ะ ตอนเห็นมีคนมาเช่านี่มีคนเข้าออกบ่อยไหมคะ เพราะว่าอยู่ใกล้โครงการ
เออ ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมี
นะคะมีอะไรผิดปกติไหมคะ
ไม่อะค่ะปกติเพราะว่าคือเช่าบ้านนะคะปกติอยู่แล้ว
อืม
ที่ให้เช่าเนี่ยน่าจะ ช่วงก่อนน้ำท่วมหรือหลังน้ำท่วมไม่นานนี้เองค่ะไม่เห็นเลยเงียบเลยเหมือนไม่มีคนอยู่เลยเหมือนปิดบ้าน
อ๋อ
ค่ะแต่เขาอาจจะมาเย็นหรือมามืดอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
หรือเขาจะเข้า อ๋อส่วนใหญ่ ก็น่าจะช่วงนั้นนะถ้ามีคนเข้าออก
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่เคยเห็นคนพลุกพล่านแบบคนเข้า
ใช่ไม่มีไม่เคยพลุกพล่านเลย
เป็นนี้รถคันตู้คันนี้ไม่เคยเห็น
เคยเห็นไหมคะ
ไม่มาเห็นตอนวันที่ตำรวจเขามาที่เนี่ยค่ะ
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นไม่เคยเห็นจอด
เขาเปิดประตู ไม่เห็นเลยนะไม่เห็นหรืออาจจะเป็นว่าเขาปิดประตูหรือว่าบ้านมันทึบหรือเปล่าคือพี่ก็
เพราะไม่ค่อยได้แบบมอง
เนาะเออแบบคือเราออกปุ๊บเราก็ไม่ได้สังเกตจริงๆ
เออ
อืมพอดีรั้วเขาทึบจริงๆเพราะว่าบางทีเราขับมาเราไม่สังเกตจริงๆอะขับเราก็เลี้ยวเข้าบ้าน
เออ
ด้านพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ธูปกระจ่างรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1แจ้งว่าล่าสุดนางจริญญาหานรงค์เดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้วซึ่งยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ครั้งนี้ สำหรับการดำเนินคดีเจ้าของบ้านผู้ให้เช่าต้องพิจารณาว่าเจ้าของบ้านมีส่วนรู้เห็นในการเข้าให้ความช่วยเหลือสมคบหรือสนับสนุนกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือไม่หากไม่มีส่วนรู้เห็นก็ต้องให้ความเป็นธรรมแต่หากพิสูจน์ได้ว่าเข้าข่ายร่วมกระทำความผิดก็ต้องได้รับโทษทางกฎหมายเช่นกัน
ก็ต้องดูพยานหลักฐานนะครับว่าเขาเกี่ยวข้องไหมนะครับ ถ้าเขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะเขาให้เช่าโดยบริสุทธิ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง อันนั้นก็คงไม่ได้มีบทลงโทษเขานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเป็นความให้ความเป็นธรรมด้วย แต่ถ้าเกิดมีส่วนรู้เห็นเป็นใจหรือสนับสนุนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอย่างนี้ อย่างนี้ก็ต้องมีมาตรการมีบทดำเนินการกับเขา
ผิดในข้อหา
ก็มันมีข้อหาสนับสนุนนี่ครับ สมคบกันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเลยเนี่ยไม่เกี่ยวเลยจริงๆ
ค่ะ
บริสุทธิ์จริงๆก็ไม่เกี่ยว
และนี่คือโฉมหน้าของนายนิพนธ์กันชาติผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีหากประชาชนพบเห็นบุคคลในภาพสามารถแจ้งเบาะแสไปยังพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ทูปกระจ่างรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ที่หมายเลข 0819192500 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพศิรันพรมูนุทกรายงาน
ครับ ก็ถือว่าเป็นคดียาบ้าล็อตใหญ่นะครับที่มีการจับได้โดยบังเอิญหลังจากที่มีรถไปเฉี่ยวชนกันนะครับผมมาดูความคืบหน้าในเรื่องของการเมืองครับหลังจากที่วันนี้หลังจากที่มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีไปแล้ววันนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็ได้นำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทั้ง
ค่ะ
16 คนเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับตั้งแต่ตอน 17:30 น.นะครับ
ค่ะ
โดยก่อนที่จะมีการเข้าเฝ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการนัดแนะรัฐมนตรีชุดใหม่ทั้ง 16 คนนะครับมาถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนที่จะเดินทางไปเข้าเฝ้าก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีที่สื่อมวลชนเนี่ยให้ความสนใจมากที่สุดก็คือคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับเพราะว่านอกจากจะมีความสนิทสนมกับนักข่าวแล้วก็ยังเคยคุ้นเคยกันดีในช่วงที่ไปทำข่าวม็อบของกลุ่มคนเสื้อแดงวันนี้คุณณัฐวุฒิก็มาในชุดของชุดขาวปกติด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับก็มีการทักทายยกมือไหว้สื่อมวลชนแล้วมีช่วงหนึ่งสื่อมวลชนเองก็ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับจะไปหยอกล้อคุณณัฐวุฒิบอกว่า เป็นอำมาตย์แล้วนะ
<laughs>
นะครับ
แซวแรงๆสักคำ
แซวแรงมากเพราะว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเป็นไพร่ผู้สื่อข่าวก็ไปแซวซะเลยว่าเป็นอำมาตย์แล้วนะครับ
อา ค่ะ
คุณณัฐวุฒิ ก็ยกมือไหว้แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ
ยิ้มๆเนาะแต่ไม่โกรธนะ
ยิ้มยิ้ม ครับ ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นที่หลังจากคุณณัฐวุฒิเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นแหละครับเพราะว่าที่นครศรีธรรมราชโรงเรียนของคุณณัฐวุฒิเองเนี่ยก็ได้มีการขึ้นป้ายในลักษณะของการเชิดชูเกียรตินอกจากในโรงเรียนแล้วในทั่วจังหวัดนครเนี่ยนะครับก็มีการขึ้นป้ายเพื่อที่จะต้อนรับคุณณัฐวุฒิก็ปรากฏว่ามีกลุ่มนักศึกษากลุ่มศิษย์เก่าเขาค่อนข้างที่จะไม่พอใจผู้บริหารของโรงเรียนวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณณัฐวุฒิเช่นเดียวกันคุณณัฐวุฒิบอกว่าไม่ได้ไปขึ้นแล้วก็เป็นในลักษณะของทางโรงเรียนเขาจัดทำเองนะครับ
<chuckles> ค่ะ คือไม่ได้สั่ง
ครับ
แต่ว่าโรงเรียนขึ้นป้ายแสดงความยินดีให้เองแต่ปัญหาก็คือ
นี่แหละครับเป็นป้าย ยาวหลาเลยอ่ะ
ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชแห่งนี้เนี่ยครั้งหนึ่งเคยขึ้นป้าย
ครับ
ต่อต้านคุณณัฐวุฒิอยู่
เคยขึ้นป้ายไม่ใช่แค่ต่อต้านอย่างเดียวถึงขนาดอัปเปหิเลยนะเขาใช้คำว่าอัปเปหิ นะครับ
แต่ว่าวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ในโรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชพยายามจะ ขอคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนคุณณรงค์ทองขาวนะคะถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสมาคมศิษย์เก่าในความคิดของคณาจารย์ของนักเรียนเองก็ไม่สามารถติดต่อผู้อำนวยการได้แล้วก็อาจารย์หลายๆท่านก็ไม่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
อาจารย์ท่านหนึ่งในโรงเรียนนั้นบอกว่าตั้งแต่ปี 53 แล้วที่มีกระแสเรื่องความไม่พอใจคุณณัฐวุฒิแสดงบทบาทที่ก้าวร้าวทั้งผู้ใหญ่ทั้งครูอาจารย์ของเขาบางคนแล้วก็ทำให้มีการเคลื่อนไหวมีการขึ้นป้ายคัดค้านอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็เรื่องการติดป้ายแสดงความยินดีนี้อาจารย์ท่านนี้ซึ่งไม่ขอเปิดเผยนามนะคะท่านบอกว่าก็เข้าใจผู้บริหาร
ครับ
ว่าก่อนทำป้ายนั้นมีการหารือกันแต่ว่าไม่ได้เป็นการประชุม
ครับ
ก็เป็นการแสดงความยินดีจากเหล่าผู้บริหารของโรงเรียนแต่ถามนักเรียนในโรงเรียนนะว่าเอ๊ะคิดยังไงมองยังไงเด็กนักเรียนเขาบอกเขาก็เฉยๆไม่ได้ยินดียินร้ายอะไร
ครับ ครับ ก็ในวันพรุ่งนี้ทางคณะศิษย์เก่าของโรงเรียนเบญจมาราชูทิศนะครับก็จะไปสอบถาม
ค่ะ
ผู้บริหารโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งโดยจะมีการนำเอาความคิดเห็นของอดีตศิษย์เก่าที่ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ไปเขียนลงในกระดาษ A4 เพื่อที่จะไปยื่นถามผู้บริหารว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีจุดยืนต่อกรณีของคุณณัฐวุฒิอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็หนึ่งท่านนะคะในรัฐมนตรี
ครับ
ชุดใหม่
ครับ
ของคุณยิ่งลักษณ์อีกหนึ่งท่านที่มีปัญหาค้างคากันวันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหลังจากที่ได้ชี้แจงด้วยวาจาวันนี้มาเป็นกระดาษมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็อ่านให้สื่อมวลชนฟังชัดๆอีกครั้งกับกระแสเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณนลินีทวีสินก็ได้เปิดแถลงข่าวชี้แจงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคำว่าถูกแบล็คลิสต์โดยรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกาในฐานที่เกี่ยวข้องด้านธุรกิจกับประธานาธิบดีมูกาเบ้แห่งประเทศซิมบับเว
ครับ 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 ก็วันนี้นายกรัฐมนตรีก็มาชี้แจงในเรื่องประเด็นนี้อีกครั้งนะครับก็ยืนยันว่าได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาคุณนลินีก็ได้มีการชี้แจงเรื่องนี้ทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนแล้วไปฟังเสียงนายกอีกครั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเคลียร์แล้วหรือเปล่าคะ
ก็ถือว่าจริงแล้วคุณนลินีก็ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วนะคะจริงแล้วในส่วนของรัฐบาลเองเราก็พยายามที่จะติดตามนะคะก็ในเบื้องต้นเราก็มีการตรวจสอบภายในประเทศแล้วนะคะแล้วก็ส่วนของต่างประเทศเองก็ทางกระทรวงต่างประเทศก็ได้มาชี้แจงแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนของ
แสดง
ตัวก็ให้เวลากับทางเจ้าตัวที่เขาจะยื่นขอความเป็นธรรมเข้าไปนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามต้องกลับเรียนว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ที่เราเชิญเข้ามาร่วมครม.นั้นเพราะว่าเราต้องการบุคคลที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาช่วยเหลือประเทศแต่อะไรที่เป็นอุปสรรคกับประเทศอันนั้นเราก็ต้องมาตรวจสอบและพิจารณาไม่ให้เป็นอุปสรรคเด็ดขาดค่ะนะคะ
ฝ่ายค้านมองว่า
การที่คุณณัฐนีเข้ามาเพราะว่าคุณทักษิณทำธุรกิจในฝั่งตะวัน
ไม่จริงค่ะยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยนะคะแล้วก็คุณทักษิณเองกับคุณณัฐนีไม่ได้เกี่ยวในเรื่องของธุรกิจการค้ากันค่ะ
แสดงว่าให้คุณนฤณีทำงานต่อไปได้ก่อนเลยฮะคือจะเปิดโอกาสให้เขาทำงานใช่ไหม
ก็วันนี้เจ้าตัวก็ได้มีการชี้แจงขอความเป็นธรรมไปแล้วนะคะกับทางต่างประเทศก็คงให้เวลานะคะแต่กลับเรียนว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของประเทศเราต้องพิจารณาค่ะเราไม่ให้เป็นอุปสรรคแน่นอนนะคะค่ะ
วันนี้จะไม่มีปัญหาในเรื่องของท่านนายกก็
แต่เมื่อกี้เรียกว่าทูลเกล้าเสร็จแล้วให้ท่านลาออกก่อนเหรอคะไม่ใช่ว่าทูลเกล้าแล้วตอนท่านมาลาออกก่อนที่หลังเหรอคะ
ก็เหมือนทุกคนนะคะที่คนทุกคนก็คงอยากจะขอความเป็นธรรมซึ่งเป็นการที่เรียกว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ยังไม่มีข้อสรุปก็ควรจะให้เวลาเจ้าตัวบ้างแต่ว่าถ้าอะไรที่ถ้าเกิดเป็นข้อกล่าวหานั้นเกิดอุปสรรคต่อการทำงานอันนี้เราก็คงต้องมาตรวจสอบนะคะดิฉันเองก็จะติดตามตรวจสอบอยู่
ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้คุณนลินีก็ได้ออกถ้อยแถลงบอกว่าขอให้เธอเป็นเหยื่อคนสุดท้ายทางการเมือง
ค่ะ
วันนี้ผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับก็ออกมายืนยันอีกครั้งว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคุณนลินีถูกแบล็คลิสต์ไม่ได้เป็นการไปรังแกทางการเมืองนะครับเพราะว่าเรื่องของการออกคำเตือนเกี่ยวกับการห้ามทำธุรกรรมไม่ใช่เพิ่งมาเกิดตอนที่คุณนลินีมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานตั้งแต่ปี
ค่ะ
2551 นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการรังแกใครทางการเมือง
ค่ะ
แล้วจึงอยากถามคุณนลินีว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นมานานแล้วทำไมคุณนลินีไม่คิดจะรักษาสิทธิ์ของตนเองในการไปยื่นคำโต้แย้งกับประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นการที่คุณนลินีออกมาชี้แจงทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณนลินีจะต้องไปชี้แจงทำความเข้าใจแล้วที่สำคัญต้องทำคำโต้แย้งไปยังสหรัฐอเมริกาด้วยซึ่งพรรคฝ่ายค้านเองก็กำลังจะรอดูว่าจะทำจริงหรือไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขณะที่ รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคร่วมนะคะคุณชุมพลศิลปะอาชาก็ออกมาให้ความเห็นในเชิงเห็นใจคุณนลินีอยู่นะคะโดยบอกว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีก็เป็นอำนาจของไทยไม่ได้ใช้กฎหมายของสหรัฐและกฎหมายไทยก็ไม่ได้มีข้อไหนระบุเลยว่าคุณนลินีนั้นมีความผิดมีแต่สหรัฐที่บอกว่าใครทำกิจกรรมร่วมกับประธานาธิบดีมูกาเบ้ถือว่าเป็นคนที่เขาไม่ชอบใจคุณชุมพลบอกคุณไม่ชอบใจก็เรื่องของคุณแต่ที่นี่ประเทศไทยและในฐานะพรรคร่วมผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาถามว่าทำไมไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันตั้งแต่ตอนที่คุณนลินีเป็นผู้แทนการค้าไทยทำไมต้องมาท้วงกันตอนที่เป็นรัฐมนตรี
ครับ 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 ครับ
แล้วอเมริกาเองล่าสุดก็ออกประกาศเรื่องเตือนการก่อการร้ายกระทบการท่องเที่ยวอยู่แล้วในฐานะรัฐมนตรีท่องเที่ยวด้วยเจ้าตัวก็เลยบอกว่าดูเหมือนจะมีเรื่องการเมืองอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ครับ ครับก็ถือเป็นการไปเพิ่มเป้าทางการเมืองอีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าในคณะรัฐมนตรีชุดนี้นอกจากจะมีคณะรัฐมนตรีที่เป็นเป้าทางการเมืองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้คุณวาพรในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกหลังจากที่มีการปรับครม.ยิ่งลักษณ์ 2พรุ่งนี้มีวาระสำคัญก็คือการแต่งตั้งเลขานุการแล้วก็ที่ปรึกษารัฐมนตรีปรากฏว่า
ค่ะ
รัฐมนตรีมหาดไทยนะครับก็จะมีการเสนอชื่อคุณพดุงลิ้มเจริญรัตน์คนนี้เป็นคนสนิทของคุณทักษิณชินวัตรนะครับเพื่อที่จะให้มาเป็นเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทยแทนแกนนำกาดนปช.คุณอารีไกรนารานะครับ
ค่ะ
โดยล่าสุดทางผู้สื่อข่าวก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามคุณพดุงลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็ยอมรับนะครับว่าได้รับมอบหมายให้มาดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทยเพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมประสานการทำงานระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายราชการให้เกิดความคล่องตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเอง
ค่ะ
<coughs> กระทรวงมหาดไทยเองนะครับจำเป็นจะต้องมีการขับเคลื่อนแล้วก็เร่งทำงานให้มากขึ้นส่วนคุณอารีไกรนารานะครับที่ถูกปรับออกจากเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทยก็บอกว่าเป็นเรื่องของธรรมดาทางการเมืองที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าทั้งหมดนี้ก็อยู่กับดุลพินิจของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นจะให้ไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็พร้อมที่จะทำงานแล้วก็ในฐานะที่เป็นแกนนำกาดคนเสื้อแดงก็จะสนับสนุนรัฐบาลต่อไปคนนี้แหละครับคุณพดุงลิ้มเจริญรัตน์นะครับลักษณะเด่นก็คือผมขาวนะครับจนมีฉายาว่าคนหัวขาวแล้วก็หัวขาวแห่งสยามคนนี้แหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles> โอ้โฮ
มีฉายาด้วยนะครับ
แหม มาที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่างๆนะคะทางกลุ่มนิติราษฎร์กับความเคลื่อนไหวในการแก้ไขมาตรา 112 วันนี้มีคนหยิบยกเอาประเด็นนี้ไปคุยกับผบ.ทบ.อีกแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่รู้ท่านจะเบื่อหรือยัง
ครับ ครับ
ตอบหลายครั้งทีเดียวนะคะก็บอกว่าข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของคณะนิติราษฎร์นั้นผบ.ทบ.บอกว่าได้เห็นรายละเอียดแล้วจากสื่อในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็บอกว่าเป็นกระบวนการที่ ทำได้ตามระบอบประชาธิปไตย ทีนี้พอถูกถามว่ามองข้อเสนอของกลุ่มนิติราษฎร์ว่าเป็นอย่างไรผบ.ทบ.ก็ตอบอย่างค่อนข้างเซฟตัวเองหน่อย <laughs> ก็บอกว่ามองในฝ่ายของเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูว่าการกระทำใดๆนั้นมีการทำผิดกฎหมายหรือไม่
ครับ
ถ้าผิดก็คงต้องพูดคุยกันถ้าผิดก็คงต้องดำเนินการเพราะว่าปัจจุบันนั้นมีกฎหมายอยู่ฉะนั้นก็อย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายและคาบเกี่ยวกับศีลธรรมอันดีของคนไทยแต่ก็ไม่ใช่หน้าที่ของทหารเช่นเดียวกันที่จะเรียกใครเข้ามาคุย
ครับ ก็มีประเด็นทางการเมืองเกิดขึ้นแหละครับว่าหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเพื่อที่จะเข้ามาแก้ไขพรบกระทรวงกลาโหมเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อความขัดแย้งภายในกองทัพหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางผบ.ทบ.ก็ตอบหลายครั้งนะครับว่าก็พร้อมที่จะทำงานตามผู้บังคับบัญชามีการถามถึงว่าจะถึงขั้นมีการเตรียมการปฏิวัติหรือไม่นะครับทางผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยันบอกว่าทหารจะไม่ทำอะไรที่นอกเหนือของกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องไปถามกันบ่อยๆแล้วครับว่า ระหว่างผบ.ทบ.กองทัพกับรัฐบาลจะยังมีความสัมพันธ์กันดีอยู่หรือไม่เพราะว่าวันนี้ทางกองทัพบกเขาก็ได้มีการจัดงานแสดงยุทธวิธีของกองทัพอากาศนะฮะที่วันนี้เขาก็ไปจัดกันที่ลพบุรี
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีก็ควงรองนายกด้านความมั่นคงมีการควงรัฐมนตรีกลาโหมไปด้วยแต่ปรากฏว่าไม่มีผบ.ทบ.คนนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปนะครับก็ได้ส่งตัวแทนไปหลายๆคนก็บอกเอ๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีน้อยอกน้อยใจกันหรือเปล่าที่ผบ.ทบ.ไม่ไปถึงขนาดวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยลงทุนใส่ชุดนักบินไปด้วย
อืม ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
นะครับ แต่ผบ.ทบ.ไม่ไป
ค่ะ
นะครับส่งตัวแทนไปให้พลเอกดาวพงษ์ไปนะฮะ
อืมเอานะเขางานของกองทัพอากาศ
ครับ <laughs> นะฮะ
<laughs> นะคะ กลับมาที่เรื่องของความเคลื่อนไหวของทางกลุ่มนิติราษฎร์ที่วันนี้ก่อให้เกิดผลกระทบออกไปในหลายๆภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับข้อเสนอในเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ที่มีการเสนอให้พระมหากษัตริย์คือประมุขของรัฐต้องสาบานตนก่อนเข้ารับตำแหน่ง
ครับ
ทางสมาชิกกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์คุณคมสันโพคงอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบอกว่าข้อเสนอนี้ของนิติราษฎร์เนี่ยมองว่ามีลักษณะคล้ายกับการปกครองในระบอบประธานาธิบดีที่ต้องให้ผู้เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีต้องเข้าพิธีสาบานตน
ครับ
ก่อนรับตำแหน่งประเด็นนี้อาจารย์คมสันมองว่ากลุ่มนิติราษฎร์หวังลดสถานะของสถาบันตามที่เคยเรียกร้องให้แก้ไขมาตรา 112 เรื่องการหมิ่นสถาบัน หลังจากที่ทราบว่าการเสนอแก้ไขมาตรา 112 ขัดกับรัฐธรรมนูญ มาตรา 8 ที่ระบุว่าผู้ใดจะละเมิดกล่าวหาและฟ้องร้ององค์พระมหากษัตริย์ไม่ได้ก็บอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเดินหน้าเรื่องนี้
ครับ ครับหลังจากเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะครับโดยคุณคำนวณสิทธิสมานสวสรรหาก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นผ่านทาง
ค่ะ
Facebook นะครับว่าพระมหากษัตริย์ก็ได้ทรงสาบานพระองค์ตั้งแต่วันประกอบพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกนะครับโดยในวันนั้นนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็บอกว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามซึ่งวันนี้รวม 60 ปีแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าพระองค์ท่านก็ไม่เคยทรงผิดคำสาบานผิดกับนักการเมืองนะครับที่ได้ไปสาบานตนทั้งในฐานะสสสวคณะรัฐมนตรีทั้งในสภาและนอกสภาทั้งไปสาบานต่อหน้าพระพักตร์บ้างละแต่ก็ไม่เคยปฏิบัติตนตามรัฐธรรมนูญที่บังคับไว้เพราะฉะนั้นสาเหตุสำคัญไม่ได้อยู่ที่การสาบานหรือไม่สาบานแต่อยู่พฤติกรรมของนักการเมืองนะครับ
ค่ะ ปิดท้ายกันสั้นๆกับคดีของคุณสุพจน์ ทรัพย์ล้อมค่ะที่วันนี้เดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แล้วนะคะเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาร่ำรวยผิดปกติอันเป็นผลสืบเนื่องจากการตรวจสอบคดีเรื่องของปล้นทรัพย์ที่บ้านของคุณสุพจน์วันนี้คุณสุพจน์สีหน้าเรียบเฉยมากพูดกับสื่อมวลชนตอนช่วงบ่ายที่มาถึงปปช.พูดแค่ว่าวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็เดินเข้าไปข้างในเลยนะคะขณะที่
ครับ
ปปช.ซึ่งเป็นอนุกรรมการไต่สวนคดีของคุณสุพจน์นี้นะคะคุณปรีชาเลิศกมลมาศก็บอกว่าได้แจ้งข้อกล่าวหาให้คุณสุพจน์รับทราบตามนัดหมายไว้ข้อหาเดียวก็คือร่ำรวยผิดปกติและมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ คุณสุพจน์เองก็ลงชื่อรับทราบและให้ความร่วมมือด้วยดีค่ะโดยระหว่างการแจ้งข้อกล่าวหาคุณสุพจน์พูดว่าเขาเชื่อมั่นในความเป็นกลางของปปช.และมั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมนอกจากนี้ก็แจ้งว่าบัญชีธนาคารที่ปปช.ให้ชี้แจงบางบัญชีอาจต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเพราะว่าเปิดไว้นานแล้วตั้งแต่ปี 4445 ต้องใช้เวลาติดต่อธนาคารและส่วนราชการอื่นแต่ก็จะพยายามชี้แจงต่อปปช.ให้ทันภายในกรอบเวลา 15 วันจากนี้
ครับ
ซึ่งก็คือกำหนดก็คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์แต่ทางปปช.เขาบอกว่าถ้าไม่ทันจริงๆขยายเวลาได้อีก
ครับ ครับทางปปช.เองเขาก็ตั้งประเด็นในการสอบไว้4ประเด็นนะครับก็คือประเด็นแรกเงินสดที่มีพยานหลักฐานกล่าวหาน่าเชื่อถือหรือไม่แล้วก็ประเด็นที่2ในเรื่องของเงินฝากในบัญชีธนาคารที่แจ้งไว้ประเด็นที่3ก็คือที่ดินในความครอบครองแล้วก็ประเด็นสุดท้ายยานพาหนะนะครับที่ทางปปช.เข้าไปตรวจสอบว่ามีความโปร่งใสแล้วก็ให้คุณสุพจน์ได้มีการชี้แจงมานะครับซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับคดีร่ำรวยผิดปกติหรือไม่นะครับ
ค่ะ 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 ส่วนอีก2ประเด็นก็คือเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่และแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จอีก2ข้อกล่าวหานะคะทางปปช.บอกว่ายังอยู่ระหว่างการไต่สวนและตรวจสอบข้อเท็จจริงต้องใช้เวลาอีกพอสมควรเพราะว่ากระทรวงคมนาคมมีโครงการมากถึง900โครงการกระจายในหลายพื้นที่ชัดเจนเมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งสำหรับเรื่องบริษัทเอกชนที่พบว่ามีความเกี่ยวพันตรวจสอบจากสายรัดเงินธนาคารที่อยู่ในเงินของกลางที่ถูกปล้นจากบ้านของคุณสุพจน์ปปช.เองยังไม่ได้เรียกบริษัทเอกชนเหล่านั้นเข้าให้การค่ะเพราะว่ายังต้องรวบรวมหลักฐานเกี่ยวกับเงินและสัญญาโครงการต่างๆให้ครบถ้วนก่อนค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนครู่เดียวครับช่วงหน้าจะมาดูในเรื่องของต่างชาติเขามองการแก้ปัญหาสิทธิมนุษยชนของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นอย่างไรเขามีการมองกันว่าล้มเหลวครับเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ